มันจะเกิดอะไรขึ้นคะ ถ้ารถเรามีแค่พรบ โดยที่รถเราไม่ได้มีประกันภาคสมัครใจ ไม่ว่าจะเป็นประกันชั้นหนึ่ง สองบวก สามบวก หรือประกันชั้นสาม หนึ่งค่ะ ถ้าในกรณีที่เราเกิดไปชนรถคู่กรณีแล้วเราเป็นฝ่ายผิด พรบจะซ่อมแค่คนไม่ซ่อมรถ เพราะฉะนั้นถ้าหากรถคู่กรณีได้รับความเสียหาย เราต้องควักกระเป๋าจ่ายเงินเอง สอง ถ้าในกรณี คู่กรณีฝ่ายถูกได้รับบาดเจ็บ พรบจะรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลสูงสุดต่อคนแค่ แปดหมื่น บาท ถ้าหากคู่กรณีฝ่ายถูกต้องรักษาตัวมากกว่า แปดหมื่น บาท เราต้องควักกระเป๋าจ่ายเงินส่วนที่เหลือให้คู่กรณีเอง เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเรามีประกันภาคสมัครใจไว้ ไม่ว่าจะเป็นประกันชั้นหนึ่ง สองบวก สามบวก หรือประกันชั้นสามก็ตาม ถ้าหากเราไปชนรถคู่กรณีแล้วเราเป็นฝ่ายผิด บริษัทประกันก็จะเข้าไปรับผิดชอบ ซ่อมรถให้กับรถคู่กรณี และจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้กับคู่กรณีอีกด้วยนะคะ ประกันทำวันนี้เรารู้ว่าต้องจ่ายเท่าไหร่ แต่ถ้าวันที่เกิดเหตุเราไม่รู้เลยว่าเราจะต้องจ่ายเท่าไหร่ ถ้าหากเราไม่ได้ทำประกันติดไว้ อยากจะทำประกันต้องให้มืออาชีพดูแล ครูณปอที่ปรึกษาประกันภัยทีมดรอาจารย์แดงค่ะ